สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้มาดามสิพามาเฮ็ดเค้กกล้วยหอมเนาะจ้ะเนาะ ส่วนผสมก็มีหยังแหน่เฮามาเบิ่งกันจ้า ก็มีแป้งเนาะ แป้งธรรมดา แป้งเพิ่นเฮ็ดขนมปังนี่แหละจ้ะ แป้งข้าวโพดเฮาธรรมดานี่แหละจ้ะ แล้วก็มีกล้วยสองหน่วยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้กล้วยก็มาดามแช่ตู้เย็นเอาไว้ มันสิออกดำๆแหน่จักหน่อยเด้อ เปลือกดำจ้ะ แต่ว่าข้างในบ่ดำดอกจ้ะ อันนี้ก็เป็นเนยเนาะ เฮาต้องใส่ มีเนย แล้วก็มีอันน้ำตาล อันถ้วยน้อยหนึ่ง แล้วก็สิใส่ไข่ ไข่สองใบ อันนี้ก็เป็นอันผงฟูเนาะจ้ะเนาะ เป็นผงฟูจ้า จ้ะ เฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็สิเอาเนยไปละลายก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้มันละลาย เฮามาเฮ็ดกันเลยจ้า เปิดเตาเนาะจ้ะเนาะ เอาเนยมาใส่จ้ะ เนยละลายแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ เห็นบ่ นี่จ้ะ นิดเดียว เอานิดเดียวนะจ๊ะเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ เทเข้าไปจ้ะน้ำตาล แล้วก็ตอกไข่เนาะ เอาไข่ลงไปจ้า ตีให้เข้ากันเลยจ้ะเนาะ น้ำตาลกับไข่ก็ตีให้เข้ากันเลยจ้ะ สูตรนี้เฮ็ดง่ายๆ จะเป็นสูตรมาดามเองเนาะ มาดามมักเฮ็ดนี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ บ่มักเฮ็ดให้มันยุ่งยาก ตีไข่กับน้ำตาลนะมันเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ตีมันเข้ากัน ไข่กับน้ำตาลกะเข้ากันดีแล้วก็เอาอันใส่แป้งลงไปเนาะจ้ะเนาะ ใส่แป้งนี่เฮาค่อยค่อยใส่เข้าไปเนาะ เฮาคนคนไปนำใส่ไปนำจั่งซี้แหม เฮาคนไปใส่แป้งใส่ไปนำคนไปนำจั่งซี้ คนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ กล้วยสองหน่วยก็ใส่อันนี้ <coughs> กล้วยสองหน่วยก็ใส่แป้งสองถ้วย สองถ้วยตวงนี่ล่ะจ้ะ สองถ้วยตวงเนาะ น้ำตาลก็ใส่หนึ่งถ้วยตวง เพราะว่ากล้วยเพิ่นมีความหวานในตัวอยู่แล้ว เฮาบ่ต้องอันใส่น้ำตาลหลาย ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะเนาะ คันมักหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไป อันสองถ้วยตวง อย่างละสองนี่ก็ได้จ้ะ เนาะจ้ะเนาะ คันเขาเจ้ามักหวานน่ะนะ แต่มาดามนี่บ่ค่อยมักหวานปานใด เอาพอดีพอดีเนาะจ้ะเนาะ พอดี บ่อัน คันกล้วยสองหน่วย น้ำตาลหนึ่ง กันแป้งสองจั่งซี้ มันก็พอดีกัน พอดีกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฮาก็ใส่อันเนยที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะ ที่เฮาไปละลายไว้ เฮาใส่เข้าไปจ้ะ ใส่เข้าไปเลย เฮาก็คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ คนเข้าไป อันนี้มันก็เริ่มแข็งแล้ว มันสิคนยากนะจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มันเริ่มแข็งแล้วเนาะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่กล้วยเนาะจ้ะเนาะนี่กล้วยค่ะกล้วย มันเปลือกมันดำซื่อๆเด้อจ้ะเด้อแต่ว่า บ่มีผลกระทบอีหยัง อันเนี่ย กล้วยก็ยังดีอยู่เนาะ ค่อยๆไปแช่ตู้เย็นไว้ กล้วยแช่ตู้เย็นไว้มันเปลือกมันดำจ้ะ จริงๆอันกล้วยน่ะเพิ่นบ่ให้แช่ตู้เย็นดอก แช่แล้วมันดำ มันบ่เป็นตากิน ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่สองหน่วยเนาะจ้ะเนาะ กล้วยฝรั่งก็ใหญ่ๆเด้อพี่น้อง แต่ว่ากล้วยอยู่เมืองไทย ขนาดใดเขาก็บ่ทันได้รู้เด้อ ข้อยเห็นแต่กล้วยน้ำว้าแหมอยู่เมืองไทยแหม กล้วยหอมข้อยบ่ค่อยเห็นปานใดดอกข้อยเห็นกล้วยน้ำว้า แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นมีแต่กล้วยหอมจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้าบ่มี มีร้านไทยเอามาก็บ่คู่กันดอก อันหวีหนึ่งก็แพงแพงหวีหนึ่งก็150 200จังซี้นะ150มันก็ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่5 6 7 8 800หวีหนึ่ง หวีหนึ่ง800เนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็หวีละ200พู้นเดะ เนาะ อัน กล้วยไทยถ้ามาฮอดเมืองนอกแล้วแพงแฮงพี่น้อง แพงคัก นี่ก็สิใส่ผงฟูไปเนาะช้อนหนึ่ง ใส่ผงฟูไปช้อนหนึ่งค่ะ กัน นี่เราก็ตีให้มันเข้ากันเลยนะคะ โอ้ยข้อยตกใจคิดว่าข้อยลืมกดกล้อง เพราะว่าข้อยประจำแหมประจำประจำเลย บางเทื่อเฮ็ดคลิปไว้จนแบบ โอ้ยพออยากนั่งไห้ บางเทื่อคลิปแล้วมาเบิ่งเอ้าบ่ได้กดกล้องว่าซั่นจักสิเฮ็ดจั่งใดสิเทเฮ็ดใหม่มันก็บ่ได้เดะล่ะพี่น้องมันเฮ็ดแล้วแล้วโอ้ย ข้อยอยากไห้ ข้อยอยากไห้นำโตข้อย แต่อันเขาเจ้าบางคนเฮ็ดเขาเจ้าก็สิเอากล้วยไปบดก่อนเด้อจ้ะเด้อเอาไปบดให้ละเอียด แต่ว่าอันมาดามนี่ มักยามมัน กินเข้าไปก็ได้แป้งแหน่ได้กล้วยแหน่จั่งซี้นะ มันจั่งได้รสชาติว่า อันเค้กกล้วยหอมเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งได้รสชาตินะ เดี๋ยวมาดามก็สิไปเปิดเตาก่อนเด้อจ้ะเด้อ เตามันร้อน ใส่อันความร้อน 200 พุ้นละ อัน FC ข่อยแหม เพิ่นว่ายามข่อยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือบ่เห็นหน้าแหน่ คันแม่นข่อย คันเห็นหน้าข่อยมันก็บ่เห็นวิธีการเฮ็ดของข่อย คันเห็นวิธีเฮ็ดมันก็บ่เห็นหน้าจั่งซี้แหม ข่อยตั้งกล้องบ่เป็น ข่อยยังสู้รบปรบมือกับกล้องอยู่เด้ซุมื้อนี้ ยามข่อยสิกินข้าวจั่งซี้ก็ยากยาก ข่อยยากแต่กับกล้อง จักข่อยสิตั้งแบบใด ตั้งจั่งใด ข่อยไปเบิ่งคลิปอื่นเห็นเขาตั้งมา เขาคือตั้งได้จั่งซี้ เขาคือตั้งได้ดีแท้ เห็นเบิดอโลด เห็นพาข้าวพาน้ำ เห็นดีเบิ่งดีแหม แต่ว่าของข่อยเนี่ย โอ้ย นี่จะแม่นข่อยยากนำกล้องข่อย คันเห็นข่อยก็บ่เห็นพาข้าว คันเห็นพาข้าวก็บ่เห็นข่อยจั่งซี้แหม อันนี้คือกัน ข่อยก็อยากเห็นแบบ ยามข่อยเฮ็ดอีหยังซี้ ข่อยก็อยากให้ FC เห็นเบิดเด้อล่ะ เห็นโตข่อย เห็นข่อยจั่งซี้แหม นี่ก็เค้กกล้วยหอมเนาะจ้ะเนาะ ข่อยเฮ็ดเค้กกล้วยหอมให้เจ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้ คันเจ้าอันสิเอาไปเลียนแบบ เอาไปเฮ็ดขายก็ได้เด้อ ของข่อยบ่มีลิขสิทธิ์ดอก เฮ็ดโลด เฮ็ดไปโลด เลียนแบบไปโลด บางคนเพิ่น ข่อยไปอันในป่าเนาะ ในป่าเก็บเห็ดจั่งซี้ เขาเจ้าเห็นกล้องข่อยคือเป็นมัวๆ ข่อยสิถ่ายภาพในป่าบรรยากาศงามๆ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดหน้าปกแหน่ ไปหยัง ข่อยก็บ่หวงเด้ เอาไปเลย เอาไปโลด เอาไป เอาไป คันคิดว่าดี คันคิดว่าสวย คันคิดว่างาม เอาไปโลด อันนี้คือกันตัวนี้นี่ คันเจ้าคิดว่าอันเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตามันดี มันแซ่บจั่งซี้ เจ้ากันอันลองเบิ่งเด้อ เอาไปเฮ็ดเบิ่ง โอ้ย ข่อยลืมใส่เกลือตัวพี่น้อง เพิ่นต้องใส่เกลือนำเด้นี่ ใส่เกลือนิดนึง ก็สิไปเอาเกลือมาใส่ก่อนจักหน่อย ใส่เกลือลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะ คนให้มันเข้ากัน อันเดนมาร์กตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อวานก็ 14 องศา แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแดดจักหน่อยเนาะ มื้อนี้มีแดดจักหน่อยก็ มื้อนี้ก็ประมาณ 16 องศานะจ๊ะ นี่ กล้องข่อยมันคือบ่ชัด ข่อยบ่เข้าใจกล้องข่อยคือกัน แป้งนี่ก็ผสมกันแล้วเนาะ นี่ก็สิเตรียมไปนึ่งเด้อบัดนี้ อันนี้เลยเนยที่มันเหลือก้นหม้อเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เอามาทานี่เลย ทานี่เนาะ มาทาเพื่ออย่าให้มันติดหม้อ กล้วยซื้อมาหั้นกินบ่ทันก็เอามาดัดแปลงเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มันจั่งสิบ่ได้เอาทิ้งเนาะ ข้อยสิให้เบิ่ง ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งใกล้ๆ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว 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 ข้อยตักใส่อันนี้จนแล้ว ข้อยก็บ่ได้กดอันกล้อง เบิ่งแหน่ ดีนะ ดี ดีที่ข้อยเบิ่งซะก่อน เบิ่งแหน่ ข้อยบ่ได้หยอด ข้อยบ่ได้เฮ็ดให้เจ้าเห็นเจ้าเบิ่งซ้ำ เบิ่งแหน่ โอ้ย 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 ข้อยสูนข้อยเด้ เอาอีกแล้ว ข้อยประจำเลย ข้อยลืมกดกล้องแหม ซ่างเถาะ ได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเข้าเตาอบเลยจ้า นี่เนาะ เตาอบของเฮา ฮ้อนได้ที่แล้วจ้ะ เข้าเตาอบไปเลย ปิดไว้ประมาณ 10 ถึง 20 นาที เฮามาเบิ่งกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ใส่ความร้อน 200 องศาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เบิ่งหน้าตาเห็ดกล้วยหอม โอ้ย บ่แม่นเห็ดกล้วยหอม โอ้ย ใจอยู่กับเห็ด โอ้ย ขนมปังข่อยไหม้แล้ว ข่อยสิเอาออกซะก่อน อาย อาย อายเนาะ นี่เลย มาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละจ้ะเค้กกล้วยหอมของเฮา มาก็สิเอาออกมาให้เจ้าเบิ่ง นี่เค้กกล้วยหอมข่อยเป็นจั่งใด หน้าตาดีบ่ เค้กกล้วยหอมร้อนๆ จ้า มา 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 หอมตลบกลบกวนไปหมดเลยค่ะ มา ก็อีก 15 นาทีเที่ยงก็เป็นอาหารว่างนะคะ กินกับกาแฟค่ะ นี่เลยจ้า กาแฟ กาแฟก็สีเข้มข้นนะคะ ตามอายุค่ะ นี่เลยค่ะ มา มาลุยกันเลย มาเด้อจ้าเด้อ เค้กกล้วยหอม เอาออกจากเตาใหม่ๆ เลยจ้ะ เฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเองจ้ะ อยู่ต่างประเทศบ่มีซื้อค่ะ บ่มีซื้อ มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ เค้กกล้วยหอมออกจากเตาค่ะ ร้อนๆ หอมๆ เนาะ กินคู่กับกาแฟ มา มา กินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อีก 15 นาทีเที่ยงแล้วจ้ะเนาะ เรามากินอาหารว่างกันมื้อนี้จ้ะ มื้อนี้มาดามก็เฮ็ดขนมเค้กกล้วยหอมเองนะจ๊ะ เอาออกจากเตาฮ้อนๆ เลยจ้ะพี่น้อง ก็มีกาแฟเนาะจ้ะเนาะ กาแฟถ้วยหนึ่งจ้า กาแฟฮ้อนๆ เลยจ้ะ หอมหอม หอมกล้วยหอม กล้วยหอมอันเฮาซื้อมา เฮาซื้อมาเฮากินบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ เฮากินบ่ทันก็เอามาเฮ็ดกล้วยหอม บ่ทิ้งเด้อจ้ะเด้อ มันแพง มันแพง อยู่นี่อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีอัน บ่ได้ไปซื้อหาในตลาดคือบ้านเฮาดอกจ้ะ บ่มีตลาด บ่มี <coughs> อาหารการกินคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> อากาศเย็นแล้วก็เจ็บคอ อากาศเย็นแล้วพี่น้อง มื้อวานกัน 14 องศาเนาะจ้ะเนาะ จากฮ้อน 30 ก็มาเย็น 14 14 องศาหมู่บ้าน มื้อนี้ก็ขึ้นมาจักหน่อยแน่ มื้อนี้ก็ 16 องศาจ้ะ อันนี้กลางวันเด้นี่ อันนี้กลางเว็นนะคะ กลางวัน กลางวันนะคะ 14 ถึง 16 องศานี่คือกลางเว็นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแม่นนั่นกลางคืนก็สิเป็นประมาณ 2-3 องศานั่นล่ะจ้ะ นอนก็นอนเย็นหลับสำบายดีอยู่จ้ะ เพิ่นว่าอันเจ็บคอกินน้ำหลายๆ เนาะ เพิ่นว่ากินน้ำร้อน ข้อยกินน้ำร้อนบ่เป็นแหมพี่น้อง ข้อยกินน้ำร้อนข้อยสิฮาก ข้อยเลยกินแต่น้ำเย็น ถ้ากินน้ำเย็นแล้วมันสดชื่นตั๊ว มันสดชื่น มันสดชื่น มันแซ่บ น้ำร้อนข้อยว่า โอ้ย บ่แม่นน้ำเย็น แล้วข้อยกินน้ำร้อนข้อยสิฮาก ข้อยกินบ่ได้ดอก ข้อยเป็นแม่ลูกอ่อน ข้อยก็กินน้ำเย็นบ่ได้ ซีมเบิ่งซะก่อน ข้อยเอามาตั้งโชว์ซื่อๆ ดอก ข้อยบ่กินเบิดดอก คันข้อยกินเบิดนี่นะ ข้อยไปฟิตเนสอีก 8 ปี ข้อยก็บ่ลด แม่นอยู่ถึงข้อยสิบ่ใส่น้ำตาลหลาย แต่ว่ามันมีแป้งอะ ข้อยใช้แป้ง แป้งสองถ้วยตวง กล้วยสองหน่วย เค้กสองแบบ เอ้ย ไข่สองหน่วย สิข้อยเฮ็ดนะ น้ำตาลข้อยก็ ปกติเพิ่นสิใส่น้ำตาลอย่างละสองเนาะ แต่ข้อยหนึ่ง ใส่หนึ่ง แค่นี้แหละพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่าย ข้อยบ่กินเบิดดอกพี่น้อง ข้อยกินไปสามสี่อันแล้วข้อยก็ง่วงนอนล่ะ กินแล้วข้อยสิไปหลับจักงีบ จั่งข้อยสิไปเฮ็ดงาน ว้าย แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่กี้เนาะข้อยคิดว่าพวกเค้กพวกของหวานมันหยัง ข้อยว่ามันเฮ็ดยากยาก ข้อยว่า เพราะอิหยังฮู้บ่ เพราะว่าข้อยบ่เคยคิดสิเฮ็ด แล้วข้อยบ่อยากเฮ็ด เข้าใจบ่ ข้อยก็เลยคิดว่ามันยาก บัดนี้ข้อยบ่มีคลิปลง ข้อยสิมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มันก็เลยง่ายสำหรับข้อยหั้นนะ มันก็เลยง่าย ของทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดง่ายง่าย เฮ็ดบ่ได้ยากเลยพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ยาก ที่เฮ็ดยากเนาะ คิดไปเอง เฮาคิดว่ามันยากมันก็ยาก คิดว่ามันง่ายมันก็ง่าย แต่กี้ข้อยคิดว่าอิหยัง อันนั้นข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น อันนี้ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นข้อยก็บ่เฮ็ดเลยจั่งซี้นะ บัดนี้มันจำเป็น โอ้ย บ่มีคลิปลง เฮ็ดจั่งใด เฮาสิลงอิหยัง แบบใดจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เลยเป็น ก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดมันก็บ่ได้ยากจักเม็ดดอกพี่น้อง อันนี้สูตรข่อยเด้อ ข่อยบ่ได้ไปตามไผทั้งนั้น ข่อยบ่ได้ไปเบิ่งในยูทูบ ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยัง ข่อยกะเอาทุกอย่าง ข่อยกะเอา มันออกมาแบบนี้ หนึ่ง รสชาติใช้ได้ หน้าตาก็สวยคือเจ้าของอยู่ <laughs> เจ้าอย่าบ้าตามข่อยเด้อ <laughs> ใช้ได้อยู่หน้าตา กาแฟก็แซ่บ หอมมัน ค่ะ คลิปนี้ก็ข่อยก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เพราะว่าข่อยย้านมันยาวไป ข่อยมากินให้เบิ่งซื่อๆ เพราะว่าอันข่อยก็เฮ็ดแล้วตั้งแต่ต้นเนาะ ข่อยก็เฮ็ดเองกินเองนี่ล่ะ คลิปนี้ข่อยก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำจ้า เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ